อดีตอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง จำลองลิ้นเงิน ชาแนล ค่ะ กับช่องสาวในเมืองสว่าง มื้อนี้พามาตะลุยเที่ยวงานบุญบั้งไฟ ยิ่งใหญ่ระดับโลกของจังหวัดยโสธรนะคะ ตอนนี้เพิ่นกำลังเตรียม ขบวนรถไฟ โอ้ขบวนบั้งไฟเอ บั้งไฟเอบั้งไฟโบราณ เป็นสิบเป็นเศร้าขบวนคนละ ติดตามชมนะคะ 10 โมงเช้า
GIZ สำหรับการเข้าร่วมพิธีเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟ ประจำปีพุทธศักราช 2567
ประวัติความเป็นมาของคณะมเหสักหลักเมืองยโสธร มเหสักหมายถึงดวงพระวิญญาณของเจ้าเมืองนั้นๆที่มีการปกครองแบบอาญาสี่เมื่อท่านเจ้าเมืองถึงแก่พิราลัยดวงวิญญาณท่านนั้นจะมาสถิตที่มเหสักคือสัก รักษาลูกหลานหรือชาวเมืองที่มากราบไหว้ขอพร เช่นเดียวกับทางกรุงรัตนโกสินทร์ของประเทศไทยจะเรียกว่าพระเสื้อเมืองพระทรงเมือง ทางอีสานจึงเรียกว่ามเหสักหลักเมือง จังหวัดยโสธรเรามีการสืบสานรักษาต่อยอดฮีตประเพณีบุญบั้งไฟมาแต่โบราณ ต่างๆนำขบวนแห่เบิกฟ้า เบิกดินและเส้นทางในเทศกาลบั้งไฟยโสธร 2567 เพื่อความเจริญรุ่งเรืองและอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไป
Mahesak Pillar in the northeastern part of Thailand or Isan. In Yasothon, we have inherited the longest festival for more than a decade. On behalf of the faculty of Mahesak, we would like to say thank you to our beloved governor of Yasothon Province, Mr. Chalin Thongsuk, and our mayor, Mr. Natthapong Nasuk, for having us the good part of Yasothon. The second ceremony, the Army of Pillars of Yasothon, Chao Ho Kham Spirit exists in Chao Pang Kham, who is the early dynasty of Isan and Yasothon Royal, Phaya Tan, the god of the land, and the soldier of the Major General Chao Pu.
นี่คือขบวนมเหสักหลักเมือง นำโดยคุณแม่จันแปงจันทอง คุณแม่ ซึ่งในขณะนี้ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ มาร่วม นี่คือขบวนศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดยโสธร นำโดยท่านดร.ชัชพลรวมธรรมผู้อำนวยการโรงเรียนยโสธรวิทยาคมและก็คณาจารย์นางรำล้วนแล้วแต่เป็นนักเรียนนะจากม.ต้นและก็ม.ปลายขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ ท่านที่เป็นเจ้าของรถยนต์โตโยต้าสีบรอนซ์เงินทะเบียนกก584ยโสธรเคลื่อนรถสองจังหวะ จังหวะช้ากับจังหวะเร็ว จังหวะเร็วยาวซึ่งนางรำแต่ละขบวนแต่ละทีมก็จะเลือกท่ารำนะท่ารำที่เป็นเอกลักษณ์ที่เป็นอัตลักษณ์ของทีม บางทีมก็จะสื่อสารถึง บั้งไฟ ชีวิตความเป็นอยู่หรือสิ่งใกล้ตัวนะครับนำมาประดิษฐ์เป็นท่ารำนะ ออกแบบท่ารำโดยดร.วราพรแก้วใส ท่านที่มาจากจังหวัดต่างๆมาจากเทศบาลมาจาก หากขาดตกบกพร่องนะ ทีมงานเทศบาลเมืองยโสธรต้องขอกราบประทานอภัยไปด้วยเรามีข้อมูลก็จะประชาสัมพันธ์ต้อนรับไปเรื่อยๆนะครับนี่คือบั้งไฟเอโบราณ สังเกตดูบั้งไฟโบราณสมัยก่อนจะนะประดับบนเกวียน ประดับบนเกวียนก็จะมีประมาณนี้ครับ ตกแต่งง่ายๆสมัยโบราณนี่ก็เรียกว่าบั้งไฟโบราณบั้งไฟเอโบราณต่อด้วยจะเห็นว่านางสนมกับพญาแถน นี่คือวิมานพญาแถน นะวิมานพญาแถน ก็มีรถ อัญเชิญ พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10 เป็นรถบุษบก ผู้ถือป้ายครูออน to be number one โอ้ยจะเป็นเจ้าเท่าว่าเป็นน้องไม่อ่อนเจ้า กราบขอบพระคุณท่านดรชัชพลรวมธรรมมากครับท่านผู้บริหารด้วย ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ อายุเลยเกือบ300ชีวิตคุณครู อาจารย์โต๊ะครูปา เอาไป วันต่อไปเป็นกรมยโสธร ขออนุญาต
ค่ะ
เดี๋ยวรถเครื่องเสียงคันนี้ไปแล้วเราจะประชาสัมพันธ์กรมยโสธร
ค่ะ
ส่วนร่วมของภาครัฐและเอกชนและภาคประชาชนโดยนำขบวนประกอบด้วยหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานผู้บริหารมาโอ้ท่านโยธาเดิน ด้านหลังเลย <laughs>
ค่ะ
เรามาต่อด้วยขบวนของอบจ.ยโสธร
ค่ะขององค์การบริหารส่วน
อบจ. ยโสธรนี้จัดใหญ่ทุกปีโดยท่าน
ใช่ค่ะ ท่านวิเชียรสมวงศ์นะคะ
นายกวิเชียรสมบูรณ์
ค่ะ
ใน
นายก
บริหาร
ส่วนจังหวัด
ส่วนจังหวัดยโสธร
ยโสธรค่ะ
วันนี้ พาทีมงานท่านรองนายกมาทั้งสองท่านเลยท่านรองนายกของเรามาทั้งสองท่านถ้ามีข้อมูลของอบจ.ขอด้วยนะครับ ท่านสสก็ไปร่วมด้วยท่านสุภาพรสลับศรีบอกขอเดินกับอบจ.หน่อยสสเตี้ยสสเขตหนึ่งยโสธร
ค่ะ
ปรบมือดังๆต้อนรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร
ใช่ค่ะ
อบจ.ยโสธรนี่คนเยอะ
ค่ะซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรนะคะก็ร่วมสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟเป็นประจำทุก
ครับผม นี่ ไม่ใช่แค่นี้คุณนายของท่านครับคุณนายผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรครับ วันนี้คุณนายให้เกียรติมาชมบั้งไฟกับเราด้วยท่านเลขาสมาชิกสภาจังหวัดทุกเขต และก็เจ้าหน้าที่อบจ.ขอเสียงหน่อยเร็ว อันสร้างถ้ำเมาหรอวะสร้างถ้ำ <laughs> บ่ได้เป็นโควิดเป็นบ่นั่นปิดปากบ่ได้เป็นเนาะ แล้วก็ ขบวนแฟนตาซี ว่าพวกเจ้าขึ้นแดงโตคักแต่จัดเต็มแฟนซีแฟนซีจากอบจ.แฟนซีจากอบจ.มีป้ายไทยวัสดุ มีป้ายอะไรบ้างยกขึ้นมาเดี๋ยวผมอ่านครบเครื่องบ้าน ถูกและดีต้องที่ไทยวัสดุ
ค่ะ
ไทยวัสดุขอเสียงหน่อยเร็ว
ค่ะซึ่ง
ครับ
ปีนี้ก็ร่วมสืบสานกับ
เดี๋ยว ร่วมสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟโดยท่านวิเชียรสมวงศ์ท่าน พันโทไทย
ลูกหลานมาแสดง ลูกหลานมาแสดง ให้เบิ่งแยงดาว สถาน จงประทานขอพรทาน จงประทาน โอ้ยเด้ น้อง โอ้ยน้อง ละลา
เสียงปรบมือดังให้กับอบจยโสธรอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้ เฮาโอ้ พวกซึ่งเฮา โอ้ พุทโธ นะโมบอกกล่าว หลานสิเฝ้ากำกายใจไป บุญบั้งไฟประเพณีเก่าแก่ พ่อและแม่สืบต่อกันมา หอดยำนา ทำนองเป็นแถวเล่นลาย น้อยและใหญ่มาเซิงซอยกัน หอลำน้ำพวกอีสานเฮาแดง สู่พ่อแม่พี่น้องปองไป บ่ตำต้อยทางด้านศักดิ์ศรี พวกดนตรีพิแคนสมสาร ดังก็ลาบุญบังฟ้า ภูมิปัญญาหากินหลายด้าน
มันใจปีนี้บ่มีแนวคิดบ่
เช่น กระดาษเงินกระดาษ ทอง ท่อนหัวและลำตัวของบั้งไฟนะคะ ชาวบ้านหรือช่างแกะลวดลายตามลำตัว เป็นรูปลายไทยบ้าง ตัวบั้งไฟจะนิยมทำเป็นรูปนกกระจังเทพนมค่ะลาย
คืออย่างเงี้ยบั้งไฟเอเนี่ยครับให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือทำให้บั้งไฟนี้สวยงามขึ้น การประดับตกแต่งบั้งไฟเอเนี่ยเขาจะมีลายเป็นลายสับนะครับลายไทยนี่ก็จะประดิษฐ์ประดอยอย่างสวยงาม แต่ปัจจุบันนี้เห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็น หางบั้งไฟ ตัวบั้งไฟ บุษบกล้วนแล้วแต่วิจิตรการตานะครับ นี่คือคุ้ม วัดใต้ศรีมงคล ขบวนน้ำปลาร้าตาแม่เผาโดยคุณพิชัย
สาธุการ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์พ่อ ย่อถวย
มื้อนี้นะคะ พากาแฟ9D Coffee Plus ค่ะ 33 in 1 มาเที่ยวที่ภูผาม่านค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมา ดื่มกาแฟ 9D หนึ่งแก้ว สุขภาพดีไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมัน ถึงจะเป็นเบาหวานเป็นความดันค่ะ ดื่มได้นะคะ ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล หอมนัวอร่อยค่ะ